เมื่อนักบินมาเป็นผู้โดยสารมาดูกันค่ะว่าบินฟรีจริงไหม กลับบ้านนอกฉลองพันซับจะบ้านนอกแค่ไหนมาดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ Yingaaมาแชร์ช่วงนักบินหญิงขอบอกนะคะ วันนี้ก็จะเป็นการทำ VLOG พร้อมกับรีวิวเล็กๆน้อยๆนะคะว่าเวลาที่นักบินนะคะจะใช้สิทธิ์ในการบินเนี่ยเราจะได้บินฟรีจริงไหมก่อนอื่นต้องตืดกดตั๋วรอก่อนนะคะ ทำไมเราต้องกดตั๋วคิวรอก่อนก็เพราะว่าสิทธิ์ของพนักงานสายการบินนะคะโดยคร่าวๆมันก็จะมีอยู่สองสิทธิ์นะคะอันแรกก็คือตั๋ว ไอ ดี ค่ะ ตั๋ว ไอ ดี เนี่ยเวลาที่เราจะใช้นะคะเราจะต้องไปที่สนามบินก่อนนะคะแล้วก็รอเวลาค่ะรอเวลาที่เราสามารถที่จะซื้อตั๋วได้นะคะถ้าหากว่าไฟล์ไหนมีผู้โดยสารใช้บริการเยอะหน่อยค่ะมากกว่าที่เขากำหนดไว้นะคะเราก็ต้องรอเวลาให้ใกล้เคียงกับเวลาที่เครื่องบินจะออกก่อนนะคะเพื่อให้ผู้โดยสารเนี่ยใช้บริการให้หมดก่อนค่ะพนักงานอย่างเราถึงจะใช้บริการได้นะคะในบางครั้งเราก็ต้องวิ่งกันหน่อยนะคะคือรีบซื้อตั๋วแล้วก็รีบวิ่งไปที่เกตค่ะแต่ว่าเนื่องจากช่วงนี้มีเรื่องของสถานการณ์โรคระบาดเนอะผู้โดยสารก็เดินทางน้อยกันค่ะฉะนั้นพนักงานอย่างเราก็สามารถที่จะซื้อตั๋วได้เลยนะคะหญิงใช้คำว่าซื้อตั๋วค่ะเพราะว่าเราไม่ได้บินฟรีนะคะเราต้องจ่ายค่าตั๋วด้วยค่ะแต่ว่าค่าตั๋วที่เราต้องจ่ายนะคะมันก็จะเป็นค่าตั๋วที่น้อยกว่าปกตินะคะเราก็จะได้ส่วนลดที่เป็นพนักงานเนอะแล้วก็จะเป็นราคาค่าตั๋วที่มันคงที่ค่ะก็คือจะไม่มีการเพิ่มหรือลดตามระยะเวลาเหมือนกับตั๋วของผู้โดยสารนะคะ และอีกรูปแบบหนึ่งค่ะก็จะเป็นตั๋วที่เรียกว่าคูปองค่ะคูปองเนี่ยก็จะเป็นการบินโดยที่เราได้บินฟรีนะคะแต่ว่าเป็นการบินฟรีที่ต้องจ่ายค่าภาษีด้วยนะคะฉะนั้นมันก็จะเป็นตั๋วที่ถามว่าฟรีจริงไหมมันก็ไม่ได้ฟรีจริงๆค่ะฟรีแค่ค่าตั๋วนะคะเราต้องจ่ายภาษีให้กับทางสนามบินหรือว่าจ่ายภาษีภายหลังนะคะตอนที่ยื่นภาษีประจำปีด้วย ในเรื่องของการใช้สิทธิ์ของการเป็นพนักงานสายการบินเนี่ยจะบอกว่าไม่ใช่แค่นักบินหรือว่าแอร์โฮสเตสและสจ๊วตเท่านั้นนะคะที่สามารถใช้สิทธิ์นี้ได้แต่พนักงานสายการบินทุกคนนะคะทุกคนเลยค่ะก็จะได้ใช้สิทธิ์เหล่านี้เหมือนกันทุกคนเลยนะคะไม่จำกัดตำแหน่งเลยและเวลาที่เราจะใช้สิทธิ์ตั๋วแบบนี้นะคะสิ่งหนึ่งที่เราต้องทำเลยค่ะก็คือในเรื่องของการแต่งกายนะคะก็ต้องแต่งกายที่มัน รัดกุมทะมัดทะแมงนิดนึงนะคะ ในส่วนของรองเท้าถ้าหากว่าใครได้สังเกตนะคะ ในวิดีโอก็จะเห็นว่าหญิงใส่รองเท้าที่มันหุ้มส้นนะคะ ในเรื่องนี้หลายคนก็ถามมาเหมือนกันว่าทำไมต้องมีกฎนี้เกิดขึ้นมันเป็นเรื่องของภาพลักษณ์ของสายการบินหรอ โดยส่วนตัวหญิงเองนะคะ หญิงคิดว่าเรื่องของภาพลักษณ์เนี่ยมันก็อาจจะมีผลในระดับหนึ่งนะคะ นี่ค่ะสังเกตเลยนะคะ ว่าการแต่งกายก็ต้องเรียบร้อยนะคะ ที่เป็นแบบนี้ก็เพราะว่าพนักงานสายการบินนะคะ โดยเฉพาะในส่วนของนักบิน แล้วก็พนักงานต้อนรับบนเครื่องบินนะคะ คือทั้งแอร์โฮสเตสแล้วก็สจ๊วตเลยอะ เราทุกคนอาจจะผ่านการฝึกในเรื่องของความปลอดภัยกรณีฉุกเฉินอยู่แล้วนะคะ ฉะนั้นถ้าหากว่าเราแต่งกายด้วยชุดที่มันทะมัดทะแมงนะคะ ใส่รองเท้าหุ้มส้น นั่นหมายความว่าถ้าหากว่ามีเหตุเกิดขึ้นจริงๆนะคะ เราก็จะสามารถช่วยเหลือผู้โดยสารคนอื่นได้ด้วยนะคะ หญิงว่าอันนี้ก็น่าจะเป็นเหตุผลหนึ่งนะคะ ที่บอกให้เราเนี่ยแต่งกายให้เรียบร้อยแล้วก็ใส่รองเท้าที่หุ้มส้นค่ะ ต่อมาเลยค่ะ ไหนๆก็เดินผ่านโซนนี้แล้วก็มีเรื่องจะแชร์นิดนึงนะคะ ก็คือเรื่องที่เคยมีคนถามว่าทำไมตรงเพียห้าตรงนี้นะคะ ของสนามบินดอนเมืองเนี่ยมีแต่เครื่อง Airbus เท่านั้นเลยที่เข้าจอดนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Airbus สามสองศูนย์ หรือว่า Airbus สามสองหนึ่ง Airbus สามสามศูนย์ นะคะ เราจะไม่เห็นเครื่องบินแบบ Boeing จอดบริเวณตรงเพียห้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นเกต ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง ห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ ห้าสิบห้า ห้าสิบหก เลยนะคะ เหตุผลก็คือว่า ตรงที่จอดโซนนี้นะคะ สังเกตได้ว่าตรงสะพานเทียบงวง <laughs> ไม่ใช่สิ เขาจะเรียกว่าตรงสะพานเทียบเครื่องบินนะคะ ค่อนข้างที่จะมีความสูงอยู่ในระดับหนึ่งนะคะ ซึ่งมันทำให้เครื่องบินแบบ Boeing นะคะ ซึ่งโดยลักษณะแล้วอ่ะจะเป็นเครื่องบินที่พูดง่ายๆก็คือโหลดเตี้ยนะคะ ไม่สามารถที่จะจอดบริเวณนี้ได้นะคะ เพราะว่าสะพานเทียบเครื่องบินเนี่ยมันอยู่สูงค่ะ ทำให้บริเวณนี้เนี่ยก็จะมีเครื่องบินแบบ Airbus จอดเท่านั้นนะคะ เอาล่ะ ตอนนี้ถึงเวลาเรียกขึ้นเครื่องแล้วนะคะ เราไปขึ้นเครื่องกันเลยค่ะ ทุกคนค่ะ ในส่วนของเวลาขึ้นเครื่องบินนะคะ โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาก็จะทยอยในการเรียกผู้โดยสารขึ้นเครื่องนะคะ ตามระยะเวลาที่เหมาะสมค่ะ ถ้าหากว่าเป็นการเดินทางในประเทศนะคะ ก็จะเริ่มต้นประมาณ ประมาณนะคะ สามสิบ นาทีก่อนเวลา departure time หรือว่าเวลาเครื่องออกนะคะ ทีนี้คำว่าเครื่องออกเนี่ยขออธิบายนิดนึงนะคะ ก็คือ ก่อนหน้านี้ก็จะมีหลายคนเข้าใจว่าคำว่า departure time หรือว่าเวลาเครื่องออกอะค่ะ มันจะเป็นเวลาที่เครื่องบินน่ะขึ้น take off เครื่องบินต้องอยู่บนฟ้าแล้ว จริงๆแล้วไม่ใช่นะคะคำว่า departure time หรือว่าเวลาเครื่องออกเนี่ยก็คือเวลาที่เครื่องบินนะคะถอยออกจากเกตนะคะ ไม่ใช่เวลา take off เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าใครรู้สึกแบบกระวนกระวายใจนะคะ เมื่อถึงเวลาที่เครื่องออกแล้ว แต่ว่าเครื่องยังเครื่องยังอยู่บนพื้น ก็ไม่ต้องตกใจนะคะ มันเป็นเรื่องปกติค่ะ มันเป็นเวลาแบบนี้เนอะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ เวลาที่แบบสายที่สุดนะคะ ที่เราสามารถมาที่เกตได้ก็คือประมาณ สิบ นาทีก่อนเวลา departure time หรือว่าเวลาเครื่องออกนะคะ ถ้าหากว่ามาหลังจากนี้นะคะ ก็จะสามารถที่จะโดน offload ได้นะคะ มันจะเป็นคนละเรื่องกับเวลาเช็คอินนะคะ ตอนนี้ก็เครื่องบินได้ทำการ take off ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เป็นความสูงที่สัญญาณแจ้งรัดเข็มขัดได้ดับลงแล้วนะคะ เราก็สามารถใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ได้นะคะ นี่ค่ะแอบเปิดออกไปนะคะ ก็จะเห็นว่าหน้าต่างของเครื่องบินนะคะ มันก็จะเป็นวงรีแบบนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะเป็นเอกลักษณ์เลย แต่ว่าตรงในห้องนักบินนะคะ หรือว่าห้อง cockpit เนี่ยหน้าต่างไม่ได้เป็นวงรีแบบนี้นะคะ ที่ไม่เหมือนกันเพราะว่าวัสดุหรือว่าแบบ <laughs> material ที่มาทำหน้าต่างนะคะ ของผู้โดยสารกับห้องนักบินเนี่ยมีความแตกต่างกันนะคะ ของห้องผู้โดยสารเนี่ยพูดตรงๆก็คือเป็นวัสดุที่ประหยัดมากกว่าห้องนักบินนะคะ ก็เลยจะทำให้เป็นวงรีนะคะ เพื่อช่วยในเรื่องของแรงดันนะคะ แต่ว่าของห้องนักบินเนี่ยใช้วัสดุที่ดีขึ้นมาหน่อยค่ะ ก็เลยสามารถจะเป็นรูปแบบอื่นได้นะคะ เวลาประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงกับอีก สิบ นาทีผ่านไปไวเหมือนโกหกเลยนะคะ ตอนนี้หญิงมาถึงสนามบินปลายทางแล้วนะคะ มีใครพอจะเดาออกบ้างว่าที่นี่คือสนามบินอะไรนะคะ ที่นี่คือสนามบินนครศรีธรรมราชนะคะ เป็นบ้านเกิดของหญิงเองค่ะ จริงๆแล้วจะบอกว่า วันนี้นะคะในครั้งนี้ที่หญิงกลับบ้านมานะคะ ก็เพราะว่ามีภารกิจบางอย่างของทางครอบครัวนะคะ ก็คือ การมาร่วมงานฌาปนกิจศพของญาติผู้ใหญ่ค่ะ ซึ่งก็คือคุณย่าของหญิงนั่นเองนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะคะ กลับไปบ้านหญิงกัน หลังจากที่ออกจากสนามบินมาแล้วนะคะ คือโดยปกติก็จะมีวิธีการเดินทางกลับบ้านของหญิงหลายแบบนะคะ แบบหนึ่งที่หญิงไม่เคยทำก็คือให้ที่บ้านมารับนะคะ เพราะว่าที่บ้านของหญิงเนี่ยอยู่ไกลจากสนามบินนะคะ เป็นชั่วโมงเลย แล้วก็ ที่บ้านไม่ได้มีรถยนต์ด้วยนะคะ หญิงก็เลยต้องใช้รถสาธารณะค่ะ และเนื่องจากช่วงนี้นะคะมีเรื่องของโควิดเกิดขึ้นทำให้มีผู้โดยสารน้อยนะคะ หญิงก็ไม่สามารถที่จะรอรถตู้นะคะ ซึ่งปกติหญิงใช้บริการได้ค่ะ เพราะว่าในหนึ่งวันน่ะเขาเหลือเวลาแค่ประมาณสามเที่ยวเท่านั้นเองนะคะ ถ้าหญิงรอรถตู้กลับบ้านน่ะ หญิงก็จะไม่ทันเวลาพระสวดนะคะ ในวันนี้ที่หญิงกลับบ้านก็เลยจะใช้วิธีใหม่นะคะ ย้อนกลับไปเลยก็คือนี่ค่ะ ใช้บริการรถตู้ประจำ ใช้บริการรถตู้ประจำทางนะคะ เข้าไปในตัวเมืองก่อนค่ะ แล้วก็ค่อยไปหารถนะคะ จากตัวเมืองเนี่ยไปยังตัวอำเภอที่หญิงอยู่อีกครั้งหนึ่งนะคะ ใช่ค่ะ หญิงเป็นเด็กต่างจังหวัด แล้วก็เป็นเด็กต่างอำเภอด้วยนะคะ นี่ค่ะ รถคันนี้นะคะ เป็นรถที่ทุกคนสามารถใช้บริการได้ที่สนามบินนะคะ ค่าใช้บริการตั้งแต่ต้นทางก็คือสนามบินนะคะ ยันปลายทางตรงนี้นะคะ ซึ่งคนนครศรีธรรมราชเรียกว่าหัวถนนนะคะ จะมีราคาค่าใช้บริการ สี่สิบ บาทนะคะ ตรงหัวถนนนี้ก็จะมีรถสำหรับให้เรานะคะ ต่อรถไปยังตัวอำเภอต่างๆ หรือว่าไปจังหวัดใกล้เคียงอย่างเช่น จังหวัดสงขลา อำเภอหาดใหญ่ได้ตรงนี้ด้วยนะคะ สำหรับตัวหญิงเองค่ะ บ้านอยู่ที่อำเภอ ร่อนพิบูลนะคะ อำเภอร่อนพิบูลเนี่ยพูดไป หลายคนอาจจะไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนค่ะ แต่ว่าง่ายที่สุดเลยก็คือมันอยู่ใกล้กับอำเภอทุ่งสงนะคะ อืม ตัวอำเภอทุ่งสงเนี่ยจะเป็นอำเภอที่เรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะใหญ่นะคะ มันก็จะมีศาลจังหวัดอะไรด้วยนะคะ แต่ว่าอำเภอที่หญิงอยู่ก็คืออำเภอร่อนพิบูลเนี่ยเป็นอำเภอที่แบบ <laughs> ธรรมดานะคะ ไม่มีอะไร เดี๋ยวหญิงก็จะมาหารถในส่วนนี้ด้วยนะคะ เมื่อประมาณ สิบ กว่าปีก่อนค่ะ ตอนที่หญิงยังเรียนที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ มันก็จะมีรถเมล์นะคะ จากหัวถนนไปที่สี่แยกอำเภอร่อนพิบูลนะคะ แต่ทุกคนค่ะ วันนี้ค่ะ เนื่องจากว่าหญิงเองก็ไม่ได้อยู่ที่นี่นานมากนะคะ หญิงก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่า รถเมล์ที่หญิงเชื่อว่ามันจะมีนะคะ มันดันไม่มีซะแล้วค่ะ <sighs> ในวันนี้หญิงก็เลยต้องใช้บริการรถพิเศษนะคะ แต่จะพาให้ทุกคนไปดูนะคะว่ามันพิเศษยังไง แล้วก็หญิงจะทำยังไงนะคะ กลับบ้านได้ยังไง ไปกันเลย คำตอบก็คือนี่เลยค่ะทุกคน หญิงต้องนั่งรถสองแถวเถื่อนค่ะ จากหัวถนนนะคะ ไปยังสี่แยกอำเภอร่อนพิบูลค่ะ ที่บอกว่าเป็นรถเถื่อนเนี่ยก็เพราะว่าโดยปกตินะคะ รถสีฟ้าๆเนี่ยเขาไม่ได้ไปยังอ่ะบ้านของหญิงนะคะนี่ค่ะ ตรงนี้ก็คือสี่แยกร่อนพิบูลนะคะ พอมาถึงบ้านแล้วสิ่งที่หญิงต้องทำต่อก็คือ ไม่มีรถหรือว่ามอเตอร์ไซค์ให้กลับบ้านนะคะ หลังจากที่มาถึงสี่แยกร่อนพิบูลแล้วนะคะ หญิงก็ต้องให้ญาติค่ะ ก็คือพ่อเนี่ยออกมารับอีกครั้งหนึ่งนะคะ ให้พาหญิงกลับบ้าน เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูกันละกันนะคะว่าบ้านหญิงเนี่ยกว่าจะถึงต้องผ่านยังไงตรงไหนบ้างนะคะ นี่เลยค่ะทุกคนกว่าจะถึงบ้านนะคะ หญิงก็ต้องผ่านบริเวณที่มืดตื้อๆนะคะ เป็นทางที่ค่อนข้างที่จะเอิ่ม <laughs> อยู่นอกตัวเมืองนิดนึงนะคะ ก็คืออยู่นอกอำเภอด้วย แล้วก็ไม่มีไฟข้างทางค่ะ สรุปว่าการกลับบ้านในครั้งนี้ของหญิงนะคะ เพื่อมาร่วมงานศพของย่าเนี่ยก็ใช้เวลานั่งเครื่องบินค่ะ ตีคร่าวๆเป็นหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะคะ แล้วก็เดินทางทางรถอีกนะคะ สองชั่วโมงค่ะ แล้วก็ได้มากราบย่านะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการเล่าเรื่องราวการบินผ่าน VLOG แบบนี้ ถ้าหากว่าชอบหรือไม่ชอบยังไงก็บอกกันได้นะคะ และถ้าหากว่าใครเจอประเด็นไหนที่อยากจะให้หญิงแชร์ก็ฝากคำถามไว้ใต้ช่องทางติดต่อข้างล่างนี้เช่นกันนะคะ หญิงอาจจะตอบช้าหรือตอบเร็วแต่ว่าตอบแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ